สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเดินเที่ยวชมงานปิดทองรอยพระพุทธบาทนะคะ ทุกคนนี่ก็คือลีลาการชงกาแฟนะคะ ทุกคนสุดยอดมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ เดินไปหาอะไรทานนะคะ ทุกคนก็ ไปทานไอศครีมค่ะทุกคนไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีม two-tone ค่ะ นี่เราก็ได้ ไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ไปเจอ ขนมนางนมนางยักษ์ค่ะทุกคน คนรอกันเป็นแถวเลยนะคะ นี่ก็ไข่พระอภัยมณีนะคะ ทุกคน วันนี้น้องใบข้าวสั่งไข่พระอภัยมณีนะคะ มีขนมนางยักษ์ขนมนางเงือกนะคะ ทุกคนนมนางเงือกนะคะ ดู แม่ค้าเขาจะแต่งตัวแบบนางยักษ์นะคะ ทุกคน หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กๆรอกันเป็นแถวเลยนะคะ ของแปลก เป็นขนมดังมีชื่อดังใน TikTok นะคะทุกคน ก็เด็กๆก็เลยชอบกันนะคะ ก็ รอกันอยู่พักใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเขาทำกันแบบสดๆเลยค่ะ แม่ค้าเขาใจเย็นมากๆเลยนะคะ ขนมนมนางยักษ์ ขนมนางเงือกนะคะทุกคน ไข่พระอภัยมณีนะคะ ชื่อในวรรณคดีนะคะ ทุกคน นี่ก็ได้ไปหนึ่งชุดนะคะ ชุดละ40 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทุกคน เด็กๆชอบนะคะ ส่วนน้องใบข้าวก็จะเป็น ไข่พระอภัยมณีนะคะ เขาทำมาจาก มะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ พอเราทานเข้าไปนะคะ ก็ละลายในปากเลยค่ะ ทุกคน อย่างนี้ต้องให้น้องใบข้าวชิมดูนะคะ เสร็จหรือยัง น้องคนนี้เสร็จแล้วนะคะ น้องใบข้าวก็ใกล้จะได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ขนมไข่พระอภัยมณี เดี๋ยวให้น้องใบข้าวชิมนะคะ ทุกคน น้องใบข้าวชิมแล้วค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างลูก <laughs> ว้าวเลยนะคะ ทุกคน ต้องชิมอีกรอบนะคะ ทุกคน ว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติ เราก็ตามไปติดๆเลยนะคะ ขนม ข้าวเกรียบทอดนะคะ ทุกคนมี เยอะแยะเลยนะคะ หลายรสเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็ซื้อมา3รสค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยซื้อหอยทอดนะคะ ทุกคน แล้วก็ ลูกชิ้นนะคะ วันนี้ทานกันแบบจุกๆเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย น้ำนะคะ ทุกคนน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ สดๆเลยนะคะ หวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ